สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตหาดธาราภิรมย์นะคะ หาดอี
อืม ไม่ใช่
หาด อี โอ ดี มาทางสนามบินอู่ตะเภาค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า
หาดนภาธาราภิรมย์
หาด เออ จำชื่อไม่ได้มันยาว หาดนภาธาราภิรมย์เข้ามาทางสนามบินอู่ตะเภานะคะ เจอวงเวียนตรงมา เจอแยกตรงนี้เลี้ยวขวา
ฝูงเก่าอาร์ม ฝูงเก่าอาร์ม
เลี้ยวขวานะคะ เอ้ย
ฝูงเก่าอาร์ม ซี ซีฮอก
ตรงไปอีก
ฝูงเก่าซีฮอก
ตรงเข้าไปอีกประมาณ สองกิโลค่ะ ตก ทางมันก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ทางเข้า นี่
ถึงแวว
ถึงแล้วหาด อี โอ ดี จะมีร้านอาหารอยู่ข้างหน้า
นภานาวี
มี ให้กางเต็นท์นอนด้วยค่ะ ร้านอาหารนภา นภาวี
นภานาวี
เออ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ถ้าใครอยากมา แนะนำลองมาทานดู นี่บรรยากาศดี นี่ค่ะ วันนี้แดดออกหน่อยก็ทะเลสวย ทะเลสวยตอนแดดออก ถ่ายรอบๆให้ดูค่ะ
ที่กางเต็นท์
นี่จะเป็น ตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์ นี่ค่ะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์
ข้างหน้าข้างหน้า
เป็นหาดที่เงียบสงบ
ขวามือ
ว้าว
ข้างหน้าขวามือจุดกางเต็นท์
อืม นี่นะคะ มีห้องน้ำ มีร้านค้า ร้านอาหาร
มาแคมปิ้งก็ได้
นี่นะคะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์ รายละเอียดเดี๋ยวเราขึ้น อ่า อินเสิร์ตให้นะคะ
อ่าได้ได้ได้ไม่ติดครับ
สวย ไม่ได้มานานแล้ว
อ่าโอเค
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ พอดีเราแวะมาทำธุระมาอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะ
อ่า
นะคะหาดก็ ยาวทอดยาว เงียบสงบ ตรงนั้นเป็นอะไร
เป็นที่กางเต็นท์เหมือนกัน
ตรงไป ตรงไปอีก ตรงไปมันเป็นอะไรเธอ
ร้านอาหารเหมือนกัน
ฮะ
ร้านอาหารร้านกาแฟ
อ๋อเป็นร้านกาแฟ
โซนนี้จะเป็นกางเต็นท์
อืม เธอจะไปไหนไม่อยู่แถวนี้
ไปหา กองบิน
นี่นะคะก็เป็นร้านกาแฟร้านอาหาร มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะคะ
มีห้องน้ำ
เส้นทางก็ อันนี้เป็นห้องน้ำ ไม่โฟกัส
อืม
ทางเข้าเป็นป่ารกๆแบบนี้เลย
โซนนี้ก็เป็น ที่พัก
ภาพ
ห้องน้ำ เป็นหลังใครหลังมัน
นี่ทางเข้า มานี้เลย ไปแหละ นะคะเส้นทาง มันจะอ้อมออกไปข้างทางสนามบินอู่ตะเภา เงียบสงบ
เพราะสร้าง
วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยค่ะไม่ค่อยมีคน
คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าหาดนี้ไม่ค่อยมีคนมาส่วนมากเขาจะมากางเต็นท์กัน ตรงที่เราผ่านเมื่อกี้ค่ะ นี่เราจะขับเข้าไปทางนี้ทางออกจากฝั่งนี้
ไปแล้วแอมแบร์
จะเจอป้ายเอาจะเจอป้อมยาม ก็เลี้ยวไปทางนั้นนะคะทางเข้า
วงเวียน เอ วี แปด ตึ้งดึง
ทางเข้าถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นสำนักงานสนามบิน
ใช่ฝูงบิน
ฝูงบิน จะผ่านตรงนี้ด้วย
ฝูงบินสองศูนย์สอง
ค่ะ
ขวามือจะเป็นฝูงบินหน่วยบินจักรีนฤเบศรฝูงบินสอง
นี่นะคะ ขวา ขวามือ
ขวามือจะเป็นฝูงบินสองหน่วยบินเรือหลวงจักรีนฤเบศรฝูงบินซีฮอค ฝูงบินซีฮอค ฝูงบินสอง
ทางเข้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราเลี้ยวเลี้ยวมาอันนี้เราจะเลี้ยวกลับไป ทางซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าไปข้างในเนาะอันนี้เราออกมาแล้ว
ไปที่
ไม่ออกมาก็จะเจอวงเวียน
เอ วี แปด แฮร์ริเออร์วงเวียน
กองช่างโยธา ด้านซ้ายมือ
วงเวียนแฮร์ริเออร์
นะคะ
วงเวียนแฮร์ริเออร์
ทางออก ก็ตรงไป จะเจอเครื่องบินลำเล็กๆตรงนี้
ไม่เล็กนะเนี่ย
โอเค
กองเชื้อเพลิง
นี่ก็ กองเชื้อเพลิง ด้านซ้ายมือ
เมื่อก่อนอยู่ในเนี้ย ตำหนักพิมานมาศ เนี่ยข้าวตรงนี้ บ้านอาอยู่ตรงนี้
บ้านพักราชการทหารเรือ อันนี้ขาออกแล้วนะคะ
สุขุมวิท
นี่ นี่นะคะ อันนี้เส้นอะไรนะเธอ
ตัวเนี้ยท่าเรือจุกเสม็ด
นี่นะคะ สนามบินอู่ตะเภา เลี้ยวเข้าไปข้างใน
ท่าเรือจุกเสม็ดแสมสาร
ไปแล้วค่ะ มาอัปเดตเส้นทางให้ดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ